อยากผอมสุขภาพดี การนอนสำคัญนะคะ สำคัญยังไง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาแชร์ประโยชน์ดีๆของการนอน รวมทั้งเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้การนอนของเราดีขึ้นด้วยค่ะ รู้ไหมคะว่าการนอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่เฉพาะกับสุขภาพของเรานะคะ มันยังส่งผลโดยตรงกับการลดความอ้วนของเราอีกด้วยค่ะ การลดความอ้วนเนี่ยการคุมอาหารสำคัญ แต่ว่าการนอนเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ฮอร์โมนของเราไม่ดี หรือว่าเสียสมดุลค่ะ ก็จะส่งผลให้ระบบในร่างกายเนี่ยมันรวน แล้วก็ทำให้การเผาผลาญของเรามันลดลงค่ะ ที่สำคัญถ้านอนไม่พอเนี่ยระหว่างวันก็จะทำให้เรารู้สึกอยากกินของหวานนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เรากินจุบกินจิบ ทีนี้ไขมันก็มาพุงก็มาค่ะ แล้วการออกกำลังกายเนี่ยแทนที่มันจะไปดึงไขมันออกมาใช้ มันก็จะดึงพลังงานจากน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยออกมาใช้ค่ะ ทีนี้เราจะนอนให้ดีได้ยังไง นานามาแชร์เทคนิคการนอนง่ายๆ3ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ คือปรับเวลานอนค่ะ พยายามเข้านอนให้ตรงเวลาแล้วก็ตื่นให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันไม่รู้หรอกค่ะว่าวันนี้วันทำงานนะ วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์มันไม่รู้ค่ะ ร่างกายของเราทำงานทุกวันค่ะ ข้อที่2ค่ะ ก็คือหยุดใช้โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารใดๆนะคะ อย่างน้อย1ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ เพราะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะรบกวนสมองของเรา แล้วข้อมูลข่าวสารนะคะ ต่างๆที่เราเสพเข้าไปก่อนนอนเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เรามีความเครียด เวลานอนมันก็จะกระสับกระส่าย แล้วก็ทำให้นอนหลับไม่สนิท บางทีก็ฝันร้ายแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกค่ะ ข้อที่3ค่ะ ข้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการส่งเสริมการนอนของเราให้ดีค่ะ นั่นก็คือการเลือกเครื่องนอนค่ะ เพราะว่าการเลือกเครื่องนอนที่ดีเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบาย พวกเราเนี่ยสามารถซื้อกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าอ c เซสซอรี่อะไรหลายๆอย่างในราคาหลักพันหลักหมื่นได้ แต่หลายๆคนลืมนึกถึงสิ่งที่เราต้องใช้เป็นประจำทุกวันนั้นก็คือเครื่องนอนหมอนผ้าห่มพวกนี้นะคะนานาถือว่าการลงทุนกับเครื่องนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าการนอนเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับสุขภาพเลยนะคะ เมื่อเรานอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ มันก็จะส่งผลให้ฮอร์โมนของเราสมดุล ระบบในร่างกายของเราก็จะสมดุลค่ะ มันจะซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยมันจะฟื้นฟูตัวเองในเวลานอน อย่างที่หลายคนรู้ค่ะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งออกมาในเวลาที่เรานอนหลับค่ะ นานะเปลี่ยนมาใช้หมอน tempsoft ใบนี้นะคะ ซึ่งข้างในอ่ะมันเป็น Memory Foam แล้วด้านหน้าเนี่ยมันเป็นแผ่น cool techjel ค่ะ เป็นแผ่น cool techjel ที่แบบใหญ่ขนาดเต็มหมอนเลยเนาะ แล้วเวลาที่เรานอนเนี่ยไอ้แผ่นเจลข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันจะปรับอุณหภูมิตามร่างกายของเรานะคะ มันจะช่วยระบายความร้อนจากศีรษะของเราค่ะ ทำให้การนอนของเรามันสบายขึ้นค่ะ ตามตำราเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะสุขภาพดีก็คือเท้าเราจะต้องอุ่นหัวเราจะต้องเย็นค่ะ แล้วนานะว่าไอ้หมอน tempsoft ใบนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ เพราะว่านานะใช้แล้วนานะหลับสบายมากค่ะ
หลับสบายมากค่ะ
เนื่องจากว่าพอมันสบายหัวมันสบายคอแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้เราหลับสนิท นานะเป็นคนตื่นเช้านะคะ เข้านอนไว แล้วก็ตื่นตี 4ทุกวันค่ะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีบางวันที่เรารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเพลียนะคะ ทำให้ไม่มีแรงออกกำลังกาย หรือบางทีมันเหมือนนอนไม่พอ แล้วมันก็ไม่อยากตื่น แต่พอนานะได้เปลี่ยนมาใช้หมอนอันเนี้ยนะคะ นานะตื่นมาไม่มีอาการเพลียเลยค่ะ เนื่องจากนานะหลับสนิทตลอดคืนค่ะ คือมันนุ่มมากอะค่ะ แล้วมันก็เย็นหัวด้วย มันช่วยให้การนอนของนานะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ตื่นมาแล้วก็สดชื่นไม่มีอาการเพลียเลยค่ะ ว่าเราได้หลับลึกเต็มตื่นได้ชาร์จพลังเต็มที่ค่ะ สมองแล้วก็ร่างกายมันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ การทำงานมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมันก็มีความสมดุลค่ะ ร่างกายมันก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างดีมากขึ้นนะคะทุกคนก็เห็นความสำคัญของการนอนแล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลแค่การลดความอ้วนนะคะ มันส่งผลโดยตรงโดยรวมกับสุขภาพของเราทั้งหมดเลย ลองเอาเทคนิคดีๆพวกนี้ไปใช้กันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาของขวัญดีๆให้กับคนที่รักหรือคนที่เราเคารพเนี่ย นานะแนะนำว่าหมอนตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่าเราใส่ใจคนที่เรารักนะคะ แล้วเราก็มีความปรารถนาดีที่อยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักใครปรารถนาดีกับใครค่ะ ซื้อสิ่งที่ดีต่อสุขภาพให้เขานะคะ